สวัสดีครับวันนี้วันนี้จะการเล่นของเล่นให้ล้านนะแต่ขอขึ้นทางนี้ก่อนนะ มาเลยครับตามมาเลย ทางทางนี้มันขึ้นง่ายเพราะว่าเพราะว่ามันขึ้นได้ง่ายมากเลย
ทางเนี้ยเหรอขึ้นง่ายเหรอ
ขึ้นมันง่าย
มันไม่ใช่ทางขึ้นนะทางเนี้ย
ทางลงเหรอ
เออเป็นทางลงทางขึ้นขึ้นทางไหน
ตามมาเลยตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ มาทางนี้ทางนี้ทางขึ้นนะ
ทางนี้ใช่ไหม ให้พ่อขึ้นไปด้วยเหรอ
โอเค มาถึงนี้นะ
อ่ะ ไปเลย
โอเคครับมาทางนี้ครับโอ๊ย ทางนี้หลุดใจทางนี้เอามือขึ้น
อ้าว อ้าว มันแตกแล้วเนี่ย
เสกวิ่งนี้
เอาไปเลยไปต่อ
ไปต่อ มาทางตามมาเลยครับ
เอา
ไม่เจ็บนะครับพ่อ ทางนี้ดีอยู่แล้วนะทางนี้ ทางนี้ดี
เอาโอเค
ทางนี้
ไป
ตรงนี้
สีอะไรเนี่ย
ก็ตามมาเลยตามมาเลยครับ
โอเคโอเคตามแล้ว
เย้
อุ้ย
ทางนี้มันสวยดีนะพ่อครับ
เอาไปดิ
มาสิตามมา ทางนี้คือทางขึ้นอันนี้ทางนี้ ทางนี้นะ
เหนื่อยไหม
ตามมาหาเร็วเร็วเร็ว เลยครับพ่อ
ตามมาแล้วนี่ไง
วันนี้ วันนี้ผม มีตั้งสีม่วงกับสีส้มครับ
อ้าวจะไปทางสีอะไรล่ะ
จะไปทางสีส้มดีกว่า สีส้มมันสนุกเพราะว่ามันม้วนลงไปเลย
โอเค เดี๋ยวนะ
มา มันเรียกผม ลงไป
ไปเลยนะ
โอเค ตามมาเลยค่ะ โอ้โห มันขึ้นง่ายมากเลย เยอะ โอ้ ทางเดิมเลยเหรอเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะขอขึ้นหน่อยนะ ตามมาตามมาเลยค่ะ เย้ เอาทางนี้ขวาขึ้นทางนี้
ขึ้นไปเลย จะให้ตามไปอีกป่ะเนี่ย ตามเหรอ
พ่อจับหนึ่ง หนึ่งมือนะพ่อ
อ่ะ
ทางนี้ ไฟสีส้มได้ไปแล้วส่วนไฟสีม่วงดีกว่า
โอเค
สีม่วงมันไปตรงๆมันก็เร็วมากดีนะพ่อ
ฮะ
เร็วนะเออ มันเร็วมากจริงด้วยมันเร็ว เอามันได้ขึ้นมา โอ้ยทำไม
เอาทางนี้มันทางลงนะ ไม่ใช่ทางขึ้น
ก็ทางขึ้นมันขึ้นง่ายไง
ขึ้นได้เหรอ
ก็บอกว่าใช้มือจับจับจับแล้วก็ปีนปีนปีนแบบนี้ไง แบบนี้นะครับก็ปีนปีนขึ้นไปอีกปีนขึ้นไปอีกแบบนี้ไงปีนมา
อืม
มันจะแตกจริงๆอยู่แล้วนะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ เอีย ไม่ลองหรอกครับ ว้าวทางเหลืองนี้สวยจังเลย
ฮะ พ่อเหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเหนื่อยหรอกครับต้องเหนื่อยดิ ยังลงได้อยู่นะ โอ้ สวยจริงด้วย อีอัพ พ่อพ่อเหนื่อยก็ไปทำอย่างอื่นเถอะ เวลาพ่อเหนื่อยก็ทำอย่างอื่นเถอะพ่อครับพ่อก็เหนื่อยก็ทำอย่างอื่นเถอะพ่อ พ่อเหนื่อยก็ทำอย่างอื่นเลย พ่อทำอย่างอื่นเถอะ
ทำอะไรอ่ะไปทางนู้นอีกเหรอ พ่อไม่ต้องตามแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพ่อทำอย่างอื่นบ้าง
อ่า แล้วมันจะเล่นต่อใช่ไหม สนุกไหมสนุกไหม
พ่อแค่ถ่ายข้างล่าง
อ่าพ่อคอยถ่ายข้างล่าง เอาโหไปโผล่ตรงนู้นละ ไปทางไหนเนี่ย อ๋อลงสีม่วงเลย โอ้โห
ขึ้นเร็วมากเลยสีม่วงแต่ขึ้นทางสีม่วงก็แค่บินบินบินไปเร็วๆแบบนี้แหละ
อ๋อ เออ
แล้วก็ขึ้นทางก็ โอ้โอ้โอ้
แม่รออยู่นี่ไง
ไม่ไม่ ไม่ต้อง
โอเค อุ้ย ไปโผล่ช่องนู้นได้ไงเนี่ย
แล้วทีนั้นก็
โอ้โหเฮ้ยเร็วมากเร็วมาก ตามไม่ทันนั่นน่ะ ทางนี้แล้ว อ่ะ
แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ